It has been a very long journey for the ladies joining us in this competition. It has been days of hard work and dedication in practice and rehearsal. And this very moment, we are going to announce the one and only who's got what it takes to take the title and the crown of Queen of Phuket. Ladies and gentlemen, friends and families, pageant fans from around the world, Queen of Phuket is Phuket!
Congratulations, Phuket! You are the new Queen of Phuket! And that means Saraburi is the first runner-up. Congratulations! และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณธีรศักดิ์ผลงามครับในการมอบตำแหน่งให้กับ Queen of Phuket ครับซึ่งเธอจะได้รับนะครับมงกุฎประจำตำแหน่งนั่นก็คือ Queen of Phuket Crown มูลค่า ห้าแสน บาทและเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ
อ่ะขอเสียงแฟนๆหน่อย โอ้โห Energy สุดยอดจริงๆนะครับวันนี้
และทุกท่านครับนี่คือเจ้าของตำแหน่ง Queen of Phuket ครับกับจังหวัดภูเก็ต
ต้องขอแสดงความชื่นชมและยินดีจริงๆนะครับทุกคนทำงานหนักมากจริงๆนะครับกว่าจะมาถึงโมเมนต์นี้และเป็นโมเมนต์ที่ทรงคุณค่ามากๆต่อทั้งตัวผู้ได้ครอบครองนะครับมงกุฎ Queen of Phuket และทุกๆคนบนเวทีแห่งนี้ด้วยครับ
เอาละครับน้องเดลครับกับภูเก็ตครับในช่วงนี้ครับอยากให้น้องเดลครับได้ส่ง message to the universe ครับในฐานะ Queen of Phuket ครับ
จงศรัทธาและเชื่อในความฝันของตัวเอง จงก้าวตามความคิดและความเชื่อมั่น พลังในตัวคุณ พลังในจิตใจของคุณ จะส่งให้คุณไปถึงฝั่งฝัน และเดลเชื่อว่าไม่ว่าทุกคนจะมีพื้นเพมาจากไหน พื้นฐานเราจะเป็นยังไง อย่าดูถูกตัวเองและก้าวต่อไปค่ะ เส้นทางฝันอยู่ไม่ไกล ขอแค่เราอย่าหยุดพยายาม ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับและนี่คือ Queen of Phuket รับช่อดอกไม้ที่สวยและทรงคุณค่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับและในโอกาสนี้นะครับถึงโมเมนต์สำคัญของเธอแล้วกับ The First Walk of Queen of Phuket เชิญครับ
เชิญครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ซึ่งท่านสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับของการประกวด Miss Universe Thailand ของเรานะครับได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Grand ที วี นะครับหรือว่าช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ รวมถึงวันนี้ครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทุกท่านครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการต้อนรับกับ Queen คนใหม่ของเรากับ Queen of Phuket กับ Miss Universe Phuket
วันนี้ทุกท่านสามารถส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดได้นะครับ กับรางวัล Miss Popular Vote ที่จะพาเธอ Fast Track ผ่านเข้ารอบ สิบแปด คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติ ซึ่งทุกท่านสามารถร่วมโหวตให้พวกเธอได้แล้วนะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ดอท เน็ต ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ ดอท เน็ต ครับ
และอย่า